ปลาบปลื้มเป็นพิเศษเพราะว่า เหมือนกับกลับบ้าน เพราะว่าเมื่อเจ็ดสิบปีก่อน <laughs> ย้อนเลยไปหน่อย ผมเป็น นักเรียนใน เตรียมมตกรุ่นสุดท้ายรุ่นแปด รุ่นห้าร้อย เผอิญ สอบยังไงไม่รู้ผม ได้มา เป็นหัวหน้าชั้น <laughs> ของทั้งหมดก็เลย บางทีก็ ถูกลงโทษให้วิ่งรอบสนามเหมือนกันสนามนี่ ซึ่งก็กว้างขวางถ้าถึงไม่ถูกลงโทษเราก็ วิ่งไปทานอาหารกันทุกวันหลังจากกระดิ่ง เลิกตอนเที่ยงนะครับ คือความทรงจำเก่าแก่ ก็รู้สึกว่ามหาลัยนี้เป็น มหาลัยที่ ให้ความอบอุ่นแก่ นักศึกษา และ ผู้ที่ สนใจ วิจัยในเรื่องเพราะฉะนั้น เกี่ยวกับอาเซียนผมก็อยากจะ เล่าเรื่อง บรรยายที่เกี่ยวกับ อาเซียนตั้งแต่แรกเริ่มเพราะเหตุว่าอาเซียนในปัจจุบันนี้ นโยบายต่างประเทศท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็ได้ แถลงไปแล้ว และก็ใน รอบ ยี่สิบห้าปีสามสิบปีที่ผ่านมา ในระหว่าง ชีวิตทำงานของท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ท่านก็ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนนะครับไม่ไม่มีความจำเป็น ที่กระผมจะจะ ได้กล่าวเสริมที่ท่านได้กล่าวไปแล้วทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ศูนย์อาเซียน แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการ ศูนย์ศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนนี่ก็ผมขอขอบพระคุณเป็นพิเศษ ที่ได้เชิญผมมาในวันนี้นะครับ เรื่องอาเซียนเนี่ย ก่อนอื่นผมก็อยากจะ กราบเรียนว่าก่อนที่อาเซียนจะเกิดขึ้นถือกำเนิดขึ้นมานั้น ประเทศไทย ก็ได้พยายาม หลายวิถีทางด้วยกันนะครับที่จะต้อง ทำรงอยู่ ว่าประเทศไทยนี่จะต้องเป็นเอกราช และเราก็เป็นเอกราชมีอธิปไตยมาตลอดชั่วกาลนานไม่มี การสูญเสียเลยเพราะฉะนั้น ประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียว ในภูมิภาคนี้ที่มีประสบการณ์ ในการฝ่าฟันอุปสรรค ให้ พ้น พยันตรายทั้งหลาย ที่เข้ามา แผ่วผ่าน แล้วก็ผ่านพ้นมาได้โดยรักษา เกียรติศักดิ์ แล้วก็ อธิปไตยของประเทศชาติไว้ได้ แต่เราก็มาตระหนัก ว่า ประเทศไทยจะอยู่โดดเดี่ยว ก็คงไม่ได้ ก็คงจำเป็นจะต้อง มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับมิตรประเทศประเทศเพื่อนบ้าน นะครับเราก็ได้ทดลองหลายหลายหลาย หลายวิธีการ หลายสูตรด้วยกัน ทดลองอย่างอาสา ก็เริ่มต้น ซีโต้ ก็มี นะครับแล้วก็แม้แต่ แอสแปก ซึ่งเป็นเป็น องค์การ ส่วนภูมิภาคในลักษณะ แตกต่างกัน อย่างซีโต้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อาสาก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แอสแปกก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าแต่ละอันนี้ก็ ประสบอุปสรรคมากมายนะครับ อาสานั้นมีวิกฤตเกิดขึ้นเมื่อ เมื่อมาเลเซีย คือ Federation of Malay States เนี่ย แปลงสภาพเป็น มาเลเซียขึ้นมา สิงคโปร์แยกออกมาจากมาเลเซียนะครับ วิกฤตการณ์นี้ทำให้ อินโดนีเซียก็รู้สึกจะไม่พอใจ ก็ได้ กำหนดนโยบาย Konfrontasi ขึ้นมา Konfrontasi นี่รวมทั้งการส่งพลร่มมาทั้งในมาเลเซียและสิงคโปร์ ประเทศไทยทำยังไงครับ ประเทศไทยมันก็พยายามที่จะ ที่จะ ไม่ได้กระโดดมึกเข้าไป ไกลเกลี่ยก็มันก็ไม่เชิงเราได้พยายามให้ ที่ในภาษาอังกฤษใน ในแง่ของเอ่อการระงับกรณีพิพาทโดยสันติวิธีทั้งหลายแหล่ก็เริ่มต้นด้วย good offices good offices หมายถึงว่า ให้บริการให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่มีปัญหา ให้เขาเข้าใจกันและกันซึ่งไม่มันไม่ใช่ของง่ายเป็นของยากแต่เราก็ทำครับเราก็ทำจน จนทำให้ อินโดนีเซียคลาย คลายคลายความเครียดความโกรธ ลงไปได้ confrontasi ก็ เราก็พยายามที่จะเปลี่ยนไอ้การประจันหน้านี่ให้เป็นการร่วมมือ นะเพราะฉะนั้น อาสา หลังจากที่ล้มไปแล้วนี่เราก็จะต้องมาตั้ง ขึ้นใหม่ขยายตัวโดยยังไงยังไงเราก็ต้องมี อินโดนีเซียเข้ามาร่วมด้วย เพราะว่ามิฉะนั้นจะไม่ครบองค์นะครับ และสิงคโปร์ก็เพิ่งแยกออกไปจากมาเลเซียก็ต้องเอาเข้ามาด้วยให้ได้ส่วนฟิลิปปินส์นั้น อยู่ใน อาสาอยู่แล้วเก่า เพราะฉะนั้นก็ ไม่ไม่ไม่น่าจะ มีข้อรังเกียจอะไรถ้าเผื่อว่าเราจะขยาย ขอบเขตของ สมาคมอาสาเก่าให้เป็น อีกอย่างหนึ่งเพิ่มอินโดนีเซีย และรวมสิงคโปร์เข้าไปด้วย ซึ่งเราจะเรียกว่าอะไรดี ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศถนัดคอมันท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวาง ท่านก็ได้มอบหมายให้ผมนี่ ยกร่าง ร่างยกร่างอะไรครับยกร่างนี้เราในทำในรูปแบบของ Joint Communique คือแถลงการร่วม เพื่อจะเชิญ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ย มา ประชุมกันที่ ในประเทศไทยเพื่อจะก่อตั้งสมาคมใหม่ขึ้นนะครับประชาคมใหม่สมาคมใหม่ ซึ่งเพื่อความร่วมมือ ความมั่นคง ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงทั้งในด้าน การเมือง ในด้านเศรษฐกิจและในด้าน สังคมและวัฒนธรรมนะครับคือคือสามหลัก เสาหลักทั้งสามเนี่ยนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านั้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ประธานาธิบดีปักชุงฮีก็ได้มาเยือนประเทศไทย แล้วก็ได้ชักชวนให้มีการประชุม summit กันที่เกาหลี นะครับอันนี้ประสบประสบการณ์ครั้งแรกของผมก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ไป ประชุมที่เกาหลี เราก็ได้ร่วมกัน คือคือไทยเนี่ยคิดว่าท่านรัฐมนตรีถนัดคิดว่าการที่จะไปประชุมเฉยๆ summit ในระดับสุดยอดมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นนอกจากเราจะจะพยายาม ก่อสร้างสมาคมหรือประชาคมใหม่ขึ้น ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับคือเอเชียแปซิฟิก ซึ่งในที่สุดก็ ก็ผมก็ได้ยกร่าง ขึ้น แล้วก็เกาหลีเขาก็เห็นชอบด้วยเขาขอเป็น co-sponsor ด้วยเพราะเขาเป็นเจ้าภาพอยู่ ในที่สุดก็ผ่านผ่านออกมาได้นะครับ โดยชื่อว่า Asian Pacific for ในเราเราใช้คำว่า ASPAC แปค นี่คือ คือ Council ตัว C สุดท้ายคำว่า Council อันนี้ก็ผู้ที่ให้นามย่อ ASPAC นี่ก็ ก็เป็นพวกอาเซียนด้วยกันนั่นเองพวกอาสาด้วยกัน คือ ฟิลิปปินส์นะครับ คือตอนนั้นก็เป็น นาซิโซ รามอสนะครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่เมื่อครั้นมาถึง อาเซียนนี่ผมจะค่อยๆเล่าไปว่าเราเริ่มต้นจากประเทศอะไร นะครับโดยเหตุที่มาเลเซียเนี่ย มาเลเนี่ย เป็นประเทศที่ใกล้ชิดสนิทกับไทย อาจจะเรียกว่า มากที่สุดนะครับแล้วก็ร่างของผมเนี่ยชื่อเดิมก็ ก็ใช้คำว่า SEARC คือ Southeast Asia Association for Regional Cooperation ซี เอส อี เอ แล้วก็ อาร์ค เอ อาร์ ซี นะครับ ก็เป็นเห็นรูปว่าประเทศไทยเนี่ย ลงไปข้างล่างแล้วก็เป็น arc คือคือส่วนโค้งนะครับ เป็นเป็นวงส่วนหนึ่งของวง วงแหวนนะครับ เป็นส่วนโค้งหนึ่งเป็น arc นะครับ เหมือนกับ ที่เราเรียก รุ้งว่า rainbow นะครับ ในภาษาฝรั่งเศสอาจจะใช้คำว่า arc arc arc-en-ciel คือ คือคือส่วนโค้ง บนสวรรค์ คือบนท้องฟ้านะครับ แต่อาเซียนเนี่ยจะเป็น ส่วนโค้ง Sea Arc ใน Southeast Asia คือเริ่มต้นจากประเทศไทย มาเลเซียนั้น ก็ใกล้ชิดกับไทยพอสมควร ท่านรัฐมนตรีถนัดก็ได้ไปเยือน ทุงกูอับดุลราห์มาน ซึ่งเป็น นายกรัฐมนตรีนะครับ นี้ท่านก็ เป็นนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์นะครับ <laughs> ทุงกูอับดุลราห์มาน มาเลเซียเจ้ามาเลเซีย นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เป็นนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์แล้วก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยเคมบริดจ์ ก็ เราก็พบ ตุนอับดุลราซัก ซึ่งเป็นทำรองนายกรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่ดูแล เรื่องการต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราก็ได้เชิญท่านให้มาประชุมที่กรุงเทพนะครับ หลังจากไปพบท่าน นายกรัฐมนตรีทุงกูอับดุลราห์มัน ท่านก็ชวนให้ผม อยู่ ต่อเพื่อท่านจะพาไปดู ฟุตบอล ท่านชอบฟุตบอล <laughs> ไปทำฟุตบอลที่สนามเมอร์เดกาสนามเมอร์เดกานี่หมายถึง peace สนาม ของสันติภาพใน มาเลเซียนะครับ ก่อนอื่นขอขอกราบเรียนว่า ในสมัยที่ กระผมอยู่ออกซฟอร์ดซึ่งก็ท่าน อดีตนายกอภิสิทธิ์ก็ตามผมมาในในหลังจากนั้นไม่ไม่ไม่กี่ปี แต่ว่าเมื่อสมัยผมอยู่นั้นก็มี มี เพื่อนร่วมชั้น เป็นทุงกู ของมาเลเซียอยู่หลายท่าน ทุงกูอาหมัดจากปะฮัง ทุงกูฮาลิม ทุงกูมาลิก จากเคดะ ทุงกูยัฟฟาจากเนกริเซเบลัน แล้วก็ มีอีกหลายหลายคนด้วยกันซึ่ง ได้มาทำงานร่วมกัน ในสมัย เป็นอาเซียนแล้วเช่น อิสมาอิลอัมเบียเป็นต้นนะครับ ใน ระหว่างที่นั่งรถไปกับท่าน ตุกูอับดุลราห์มานเพื่อไปดู ฟุตบอลนั้นนะที่สนามกีฬา เมอร์เดกานั้น ก็สังเกตว่าในรถลิมูซีนของท่านนายกนี่ น่าน่า น่าจะสบายมากเพราะว่า มี มีน้ำแข็ง มี วิสกี้ มีบรันดีมีโซดามีเครื่องดื่มพร้อมนะครับและเพื่อไปดูฟุตบอลก็ก็สนุกสนานดีนะครับ ผมก็พยายามที่จะ พูดกับท่านเป็นภาษาไทยบ้าง เพราะว่าไหนๆท่านก็จบมาจากเทพศิรินทร์ แต่ท่านไม่ยอมพูดภาษาไทยด้วยท่านพูดแต่ภาษาอังกฤษซึ่งก็ไม่ไม่เป็นไรผมก็ก็ปล่อยไปแต่ว่าท่านก็บอกว่ารับปากว่าจะให้ ตุน อับดุลราซัก มาประชุมที่กรุงเทพแล้วก็ในขณะนั้นผมก็ได้ยื่นร่าง แถลงการร่วมซึ่งกับผมได้ยกร่างขึ้นตามคำสั่งของท่านรัฐมนตรีถนัดคอมานซึ่งท่านก็ได้ approve แล้วนะครับ ไปให้ เขาพิจารณาก่อนที่จะไปประชุม ในประเทศไทยนะครับ หลังจาก มาเลเซีย เราก็เดินทางต่อไป ยังสิงคโปร์ ครับ สิงคโปร์นี่ก็ไปพบกับ นายกรัฐมนตรีลีกวนยู พบกับรัฐมนตรี ซึ่ง มาจาก ทางด้านศรีลังกานะครับ ท่านก็ เป็น ชาวสิงหลกะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ก็ท่านก็มีส่วนร่วม ในการที่จะให้ความเห็นนะครับ แล้วก็ ดอกเตอร์ราชารัตนำนี่ก็ เป็นผู้ที่มีความสามารถมาก แล้วก็ท่านก็รู้เรื่องเกี่ยวกับ สิงหลกะนี่เป็นอย่างดี ผมก็อยากจะจะเล่าเลยไปเลยนิดนึงว่า เวลาที่เรามาประชุมกันที่แหลมแท่น หลังจากที่กลับไป ทุกประเทศแล้วเนี่ยนะ ก็มี รัฐมนตรี ของศรีลังกา มาอยากจะขอเข้าร่วมประชุมด้วยที่นั่น ตอนที่เรายังประชุม Working Group แล้วก็ Drafting Committee อยู่ที่แหลมแท่น นะ ทีนี้ก็ท่าน ราชรัตนำนี่ท่านก็ แนะนำที่ประชุมว่าคงจะลำบากนะครับอย่าอย่าอย่าเอาศรีลังกาเข้ามาวุ่นด้วยเพราะเขามีปัญหาของเขามากมายในประเทศของเขาซึ่งเราก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าท่านราชารัตนัมท่านเข้าใจดีเพราะท่านเป็นคนสิงหลกะด้วยกัน แล้วก็เราก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าเป็นจริงตามที่ ที่ท่านพูดเพราะอีกหลาย สิบปีต่อมาก็เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาและถ้าเราเอาศรีลังกาเข้ามาด้วยถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่ห่างไกลจาก อาเซียนเท่าไหร่นักแต่ก็คงจะ มีปัญหามากกว่าที่จะ ได้ความร่วมมืออย่าง ใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อคิดข้อสังเกตอีกอันหนึ่ง นะครับ จากนั้นที่สิงคโปร์ เราก็ได้พบ กับปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเผอิญ คุณแฮร์รี่แชนเนี่ย เคยแข่งขันแบดมินตันกับผม <laughs> ที่อยู่ที่ออกซฟอร์ดด้วยกันแต่เขาอยู่คนละ college ก็เลยแข่งขันแบดมินตันกันก็เลยรู้จักกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ก็รู้สึกว่าสิงคโปร์ก็เป็นมิตรที่ดีแล้วก็ยื่น ร่างให้เขาพิจารณานะครับ ในสิงคโปร์เนี่ยผมเคยไป สอนหนังสืออยู่ พักหนึ่งเหมือนกันที่ ที่มหาลัย เอ็น ยู เอส National University รุ่นแรกที่จบไปก็มีคนดีๆทั้งนั้นอย่างเช่น ทอมมี่โคนะครับ ชัยกุมารทอมมี่โคเป็นเอกทูตผู้แทนถาวร สิงคโปร์ประจำ ยู เอ็น แล้วก็ชัยกุมารได้เป็นถึงประธานาธิบดีแล้วก็เข่งเหลียนโคอีกคนก็ได้ทุนไป ชัยกุมารไปเยลทอมมี่โคไปฮาร์วาร์ดแล้วก็เข่งเหลียนนี่ไป ที่ ออสเตรเลียครับ ก็คนเก่งๆนั้นในในสิงคโปร์ไม่เท่ากับหนึ่งก็หาสองยากมาก เพราะฉะนั้นสิงคโปร์เขาก็ ท่าน นายกลีกวนยูนี่ ก็ชวนไปเล่นกอล์ฟที่ ที่ทำเนียบท่าน นะครับ ท่านก็ ปรารภว่าท่านเป็นห่วงอยู่อย่างเดียว ท่านมีฝันร้ายคือ nightmare ของท่านท่านกลัวอย่างเดียวกลัวไทยจะขุดคอคอดกระ และสิงคโปร์เนี่ยก็จะหลุดลอยไปเลย นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นข้อคิดซึ่งท่านรัฐมนตรีถนัดก็ก็ให้คำยืนยันว่าเราคงจะ ไม่ไม่ขุดคอคอดกระแต่ว่าอาจจะทำท่อน้ำมันผ่าน <laughs> ซึ่งก็เป็นเป็นทางออกทางหนึ่งซึ่งไม่ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น สิงคโปร์ก็ก็คงจะรอดไปได้นะครับท่าน ลีกวนยูเนี่ย ตอนหลังท่านมา ที่กรุงเทพในทางแล้วก็ไปที่ทางแหลมแท่นด้วยไปที่สนามกอล์ฟ ท่านก็ ผมก็ได้รับมอบหมายให้พาท่านไปเล่นกอล์ฟ ที่ไหนได้ครับท่าน ท่าน ไม่ต้องใช้หูไม้เลยท่านใช้ไม้เหล็กเพราะท่านตีไม้เหล็กขนาดไม้ เหล็กสาม เหล็กสองนี่ท่านตีตั้งสองร้อยกว่าหลานะครับท่านไกลมากแล้วก็เที่ยงตรงด้วยเพราะสิงคโปร์สนามเขาแคบพอมาตีที่เมืองไทยนี่ มันก็รู้สึกว่าจะกว้างขวางและง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสิงคโปร์ก็ รู้สึกว่าจะตอบรับด้วยดี ขั้นต่อไปก็เราก็เลยไป ที่ อินโดนีเซียจาการ์ตานะครับ จาการ์ตานี่เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงพอดี สุฮาโต ขึ้นมาแทนสุการโนนะครับ แล้วก็ ปาดัมมาลิกก็มาแทนสุบันดริโอ ด็อกเตอร์อาดัมมาลิกนี่ ก็ ส่วนใหญ่ คนในผู้ที่ได้รับการศึกษาใน อินโดนีเซียเนี่ย มักจะจบมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ถึงแม้ว่า เขาจะ แยกตัวออกจาก เนเธอร์แลนด์แล้วก็ฐานทัพเนเธอร์แลนด์จะไม่มีแล้ว ในอินโดนีเซียก็ตาม นะครับท่านก็ได้ดูร่างที่ผมเสนอไปแล้วท่านก็ ขอ ขออย่างนี้ขออย่างหนึ่งได้ไหม ขอเติมอย่างหนึ่งได้ไหมขอเติม วรรค อารัมภบท ก่อนวรรคสุดท้ายน่ะ ขอเติมไปนิดหนึ่งเถอะว่า ฐานทัพต่างชาติน่ะ ที่เข้ามาอยู่ใน ประเทศหนึ่งประเทศใดในกลุ่มอาเซียนนั้นน่ะ เป็นเป็น ฐานทัพต่างต่างชาติที่ ไม่ไม่เป็นการประจำนะเป็นการชั่วคราว แล้วก็ที่อยู่เนี่ยก็เพื่อประโยชน์ในการ คุ้มครองดูแล ประชากรท้องถิ่นไม่ใช่เพื่อจะให้เสียประโยชน์แต่ประการใดนะครับอันนี้ก็ เป็น วรรคหนึ่งที่ท่านขอเติม ในอารัมภบทก่อนสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นของ ปะอาดัมมาลิกนะครับ นอกจากนั้นท่านยังยังเสนออีก ท่านยังบอกไอ้ชื่อ ซี อาร์ค นี่มันก็อาจจะ ฟังดูคล้ายๆซีโต้เกินไป ผมก็ตระหนักแล้วว่าอินโดนีเซียอาจจะไม่ไม่ไม่ ไม่ชอบไม่สนนักเพราะซีโต้นี่มีทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาทั้งฝรั่งเศสอะไรก็มาอยู่ด้วยแล้วก็มีปัญหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ แล้วท่านจะเอายังไงท่านก็บอกเอาง่ายๆสิ C เนี่ยเอาคงไว้เรา A ไว้ข้างหน้า Association of Southeast Asian แล้วก็เติมคำว่า Nation ลงไปก็เป็นอาเซียน นี่แหละครับคือที่มา ที่ไปที่มาของ อักษรย่ออาเซียนคือปะอาดัมมาลิกอินโดนีเซียนะครับเป็นคน เสนอแล้วท่านก็ขอเติมวรรคนั้นเข้าไปด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะใหญ่ เพราะว่าเรื่องฐานทัพ ต่างชาติเนี่ย เราก็มาคิดดูเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทางไทยนี่ก็คิดว่าเอ๊ะ ของเราที่อู่ตะเภานั้นเป็นฐานทัพไทยไม่ใช่เหรอ นะนี่อันนี้ก็เวลากลับเข้ามากรุงเทพเราก็ต้องมา เข้าเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีย่อย อีกทีหนึ่ง ท่าน รองนายกถนอมตอนนั้น แล้วก็ รองนายกประภาสก็อยู่ด้วย ก็ ก็ได้ได้พิจารณากันว่า เอ ท่านทูต ของอเมริกันนี่ก็มาชี้แจงนะฮะ แกรมมาร์ตินมาชี้แจงว่า ฐานทัพนะเป็นฐานทัพที่อู่ตะเภานะของไทยนะไม่ใช่ฐานทัพอเมริกันนะอเมริกันเขามาขออาศัยใช้เท่านั้นเองนะ แล้วก็ เขาประวารณาตัวไว้เลยว่าถ้าประเทศไทยอยากจะเอาเครื่องบินของเขาไปทิ้งระเบิดที่ไหนก็บอกได้ อันนี้ก็เอ๊ะอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่ใช่เป็นฐานทัพต่างชาติเป็นฐานทัพไทยแต่เราอนุญาตให้เขาใช้ได้แล้วก็เขาอยู่ในใต้ภายใต้ความควบคุมดูแลของไทย เพราะก่อนหน้านั้นเราก็มีความคิดที่จะเอ๊ะ เราจะยกร่าง Status of Forces Agreement เหมือนที่อังกฤษทำกับ อเมริกาไหมดีไหม Uh, Status of Forces Agreement ผมก็เคยประสบมาแล้วเมื่อตอนอยู่ มหาลัยออกซฟอร์ดก็เห็น ทหารอเมริกันมาเกลื่อนกลาดไปหมด แล้วมี Status of Forces Agreement มันช่วยอะไร มันทำให้ศาลอังกฤษไปฟ้อง ทหารอเมริกันไม่ได้เลย ต้องไปรายงานแล้วให้เขาขึ้นศาลทหารเอาเอง แต่ว่าถ้าเผื่อไทย ไปมีอย่างนั้นจะไปมีทำไมในเมื่อถ้าเผื่อว่า ทหารต่างด้าวมาทำความผิดแล้วก็จับได้ ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเผื่อถ้าเผื่อเขาไม่ไม่ไม่สร้างปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ ในที่สุดก็ ก็พับไปเราไม่ต้องทำ Status of Forces Agreement เพราะมันจะ เสียมากกว่าได้นะครับอันนี้ก็ผมก็ก็เรียนประดับ ความ เข้าใจเอาไว้นะครับนี่ ในแง่ทางด้านอินโดนีเซีย นะครับนี่อินโดนีเซียเขาก็เป็นประเทศ ใหญ่มากในส่วนหนึ่งของอาร์คของเรานี่ส่วนโค้งเนี่ยนะครับอินโดนีเซียก็กว้างแล้วก็ยาวไกลมีตั้งหลายร้อยหลายพันเกาะด้วยกัน แล้วก็ ถัดจากนั้นก็ต่อเนื่อง ไปถึง ฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์ ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีมักกะปากาเคยมาเยือนประเทศไทย นี่เราเมื่อเราไปถึงตอนนั้นก็เป็น ประธานาธิบดีมาร์โกสไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาดามมาร์โกสก็ขึ้น แต่ในระหว่างที่เราไปอยู่ที่นั่น ผมได้ไปพบกับ เพื่อนเก่าคนหนึ่งซึ่งเคยไปประชุม Asian African Legal Committee ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ไปประชุม Afro-Asian ที่แอลเจียร์แต่ประชุมการประชุมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแต่ไปพบกันที่ปารีส เขาไปตอนนั้น อากิโน คือ เบนิโญอากิโนหรือนี่หน่อยเนี่ย เป็นคล้ายๆกับ เลขาของ รองประธานาธิบดีและเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไปไลส์ ของฟิลิปปินส์นะครับก็พบกันก็เลยรู้จักกัน แต่เมื่อเมื่อไปชวนฟิลิปปินส์ เราก็ได้ไปพบกับ อากิโนด้วย นะฮะอากิโนตอนนั้นเป็น governor ใน มณฑลเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ๆมะนิลานะครับแต่ว่าที่เรื่อง ฐานทัพของอเมริกัน ทั้งซูบิกเบย์ ทั้งมะนิลานั่น ก็ ก็มีปัญหาซึ่งเขาจะต้อง พิจารณาเองว่า ว่าจะถือว่าเป็น ฐานทัพต่างชาติหรือเปล่าแล้วในที่สุด ก็จะเห็นว่า อเมริกาก็ได้ถอนออกไปหมด นะครับหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นก็ คำขอของ ท่านอดัมมาลิกนี่ก็ ไม่ไม่คิดว่ามีเสียมีข้อเสียหายอะไรแต่ว่าคงจะเป็นประโยชน์ดีเพราะว่า แม้แต่ฟิลิปปินส์เขาก็ไม่ได้คัดค้าน แล้วก็ ฝ่ายไทยก็ก็คิดว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาที่ไทยจะต้อง ไปโต้แย้งอะไรนะครับเพราะว่า เพราะว่าฐานทัพต่างประเทศนี่ตั้งแต่ตั้งแต่มาเลเซียไปแล้ว ทั้งปีนังทั้งสิงคโปร์ทั้งทุกประเทศนี่ก็มีฐานทัพต่างชาตินอกจากใน อินโดนีเซียเท่านั้นที่ ฐานทัพนี่หมดไปแล้วนะครับ เพราะว่า ฮอลแลนด์เขาต้องถอนกลับเนเธอร์แลนด์นี่ไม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 ่หลงเหลืออยู่